สวัสดีครับ ที่นี่ COSMO PRO TUNING คลิปนี้ขอนำเสนอการยกเลิกระบบ ดี พี เอฟ อี จี อาร์ ใน Mazda สอง Diesel ท่อท่อนนี้คือท่อแทนระบบ ดี พี เอฟ เก่า ติดตั้งในรถยนต์ Mazda สอง Diesel ตรงรุ่นและมีถึง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Diesel ด้วยครับ ติดตั้งแทนเข้าไปใช้เซ็นเซอร์ครบทุกจุด และนี่คือระบบ ดี พี เอฟ Catalytic เก่า และหม้อต้ม ดี พี เอฟ เก่าของรถครับ เราสามารถติดตั้งระบบจูนและล้างเขม่าได้จบภายใน หนึ่ง วันครับ มาเช้ารับเย็นได้เลย ความสกปรกขั้นสุดของอินเตอร์น้ำและชุดท่อร่วม ไอ ดี ที่เขม่าไอเสียบำบัดวนเข้ามาในด้านหน้าของ ไอ ดี ที่เรียกกันว่า อี จี อาร์ เราทำความสะอาดด้วยน้ำยาเฉพาะ วิธีการล้างทำความสะอาดต้องให้ช่างที่มีความชำนาญล้างนะครับ เราจะเห็นความสวยความใสของฟินอินเตอร์น้ำที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เป่าระบบให้แห้ง ติดตั้งท่อแทน ดี พี เอฟ เสร็จ จูน ทดสอบ และสามารถส่งงานได้ หลังจากที่เราประกอบติดตั้งทุกอย่างแล้วในระบบ เราก็จะใช้น้ำยาหล่อเย็นแท้ของศูนย์เท่านั้นนะครับสำหรับงานที่เราทำเพื่อการทำอุณหภูมิหล่อเย็นที่ดีและกันสนิมอย่างดีเยี่ยมนะครับ หลังจากนั้นเราจะเก็บงานเป่าลมเก็บรายละเอียด และเราก็มา remap ครับ หลังจากที่เรา remap เสร็จแล้วเราก็จะทำการ learning หัวฉีดหรือการเรียนรู้หัวฉีดใหม่ครับ เพื่อให้หัวฉีดได้ปรับความสมบูรณ์กับรถของท่าน และการติดตั้งระบบใหม่และ remap ใหม่เข้าไปเพื่อความสมบูรณ์การใช้งานที่ดีเยี่ยมนะครับ สุดท้ายที่สุดเราก็จะขับทดสอบเติมน้ำหล่อเย็นจนเต็ม ก็สามารถส่งรถได้แล้วครับ ชอบและอยากทำกับเราให้ติดต่อเข้ามาที่ COSMO PRO TUNING ครับ